ไปครับทุกคนเรื่อยๆตอนนี้ก็ยังไม่ขาดทุนเยอะเท่าไหร่นะครับผม มายังไงเพื่อนโอ้โหคูณ3มาแต่ไม่มีตัวจ่ายนะฮะ โอ้โหโบนัส2ตัวขาดแค่1ตัวว่ะทุกคน มา วันนี้กูต้องเข้าฟรีเกมไม่ได้ โอเคครับผมก็กลับสวัสดีท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง PSK นะทุกคนเอาวันนี้ผมก็มาอยู่ที่ตัวเกม ไก่ของค่าย PP นั่นเองนะครับผมวันนี้เอาทุนมาที่ 1,000 บาทนะครับผมวันนี้มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะทุกคน มาเดี๋ยวเราไปเริ่มปั่นกันเลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะปั่นสักเบ็ด30 บาทดีกว่าทุกคน ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะทุกคน ลองสัก20ก่อนแล้วกันครับผมมาเผื่อไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวมันจะหมดเร็วไปนะทุกคน โอเคผมคูณ3ไป132 บาทสวยๆไปเลย ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะเข้ามาลองเล่นนะครับก็สามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะปักหมุดทิ้งไว้แล้วกันนะครับผม อุ๊ยรอบนี้เท่าไหร่วะคูณ2ไป200 บาทครับผม กำไร200 บาทแล้วตอนนี้ เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่แตกดีเป็นของเกมหนึ่งเลยนะครับของค่ายสล็อตบัตติเพย์นะครับผม เป็นเกมใหม่หรือเปล่านะทุกคน รอบแรกผมก็ได้รีวิวไปแล้วแตก 6,000 บาท ตอนนั้นเหลือแค่22 บาทสุดท้ายนะครับผมเข้าฟรีเกมให้นะทุกคน ถือว่ามีโชคอยู่นะครับ มาวันนี้จะเข้าโบนัสเกมหรือเปล่านะครับต้องมาดูกัน ไปครับทุกคนเรื่อยๆตอนนี้ก็ยังไม่ขาดทุนเยอะเท่าไหร่นะครับผม มายังไงเพื่อนโอ้โหคูณ3มาแต่ไม่มีตัวจ่ายนะฮะ โอ้โหโบนัส2ตัวขาดแค่1ตัวว่ะทุกคน มา วันนี้กูต้องเข้าฟรีเกมไม่ได้ โอเคสวยท่านผู้ชมบวกมา24 บาทครับผม โอ้ยคูณ3ไปอีก เท่าไหร่นะ60 บาทครับผม วันนี้ไม่รู้ว่าจะมีช็อตเด็ดๆให้ผมดูหรือเปล่านะครับผม ยังไงเพื่อนโอ้โห ไก่แถว2ไม่มานะทุกคนไก่ขาวนะครับผม โอเคสวย20 บาททุกคน มาอีกแล้วโอเคด้วย15 บาททุกคนมา เดี๋ยวผมจะเพิ่มเบ็ดเป็นเบ็ด30 บาทแล้วกันทุกคน มา เฮ้ย โอเคทุกคนปั่นไป เฮ้ยยังไงโบนัสเกมท่านผู้ชม มาหรือเปล่าไข่ สีทองไม่ลงมาป่ะทุกคน เย็ดแค่ มาดิเพื่อน เฮ้ยวันนี้อย่าบอกนะกูโดนเย็ดแค่แมวนะเพื่อน โอ้โห มาดิเดี๋ยวเฮ้ยมาหน่อยดิเพื่อนโอ้โหลิ้นเป็นไรวะเนี่ย เฮ้ยยังไงทุกคน ไข่ลงมาหรือเปล่ามันผ่านไปแล้วอะทุกคนเย็ดเคเย็ดเคเย็ดเคไอสัตว์เอ้ย300สุดท้ายนะฮะเอายังไงรอบนี้ เพื่อน โอ้โห แม่ง โอเคเจบวกไป6 บาททุกคน อะไรครับเนี่ย สงสัยวันนี้จะโดนนะฮะ เฮ้ยยังไงวะรอบนี้ต้องเข้าแล้วแหละทุกคน มา โอ้โห ไอ้เหี้ยเอ้ย77 บาทสุดท้ายแล้วด้วย โอเค เฮ้ยวันนี้น่าจะโดนนะทุกคน มาสุดท้ายแล้วยังไงเพื่อน โอเคผมวันนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาแก้มือใหม่นะครับแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะเข้ามาลองเล่นนะครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็มาได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ